เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิต
ครับ ถูกต้องแล้ว เราคือทหารผ่านศึก ที่ออกศึกสู้รบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ครับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆจะมาขอบคุณ เอฟ ซี และขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆในช่อง TikTok และก็ทั่วประเทศ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ผลักดันสนับสนุนพวกเราทหารผ่านศึก โดยเฉพาะช่องผมเนี่ย ช่องบอสเร้กเก้ สามสามสามเนี่ย ก็ เอฟ ซี เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดทักทายหัวใจมากมายครับสนับสนุนผมให้ผมมีกำลังใจในครั้งนี้ ก็ขอบคุณมากครับ คลิปนี้มาขอบคุณโดยเฉพาะน้ำใจของท่าน ที่ให้ผม ก็ขอให้ ย้อนกลับไปหาท่านสิ่งดีๆ มีคุณค่ามีประโยชน์ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกท่าน ขอให้ร่ำให้รวย ไม่เจ็บไม่จนถูกหวย โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ ครับขอบคุณมากครับ เวลาผมไลฟ์สด ก็มาช่วยกัน ส่งกำลังใจส่งดอกกุหลาบดอกป๊อปปี้ ให้อะไรหลายๆอย่างกับผม ผมก็จะมาขอบคุณครับ น้ำใจของท่านผมจะไม่เคยลืม ทหารผ่านศึก คนคนนี้ ที่มีอุดมการณ์รักชาติ รักในหลวงหวงแผ่นดิน ครับเราคือนักรบสนามไหนเราก็รบ ถ้าเราจะรบ เป็นคนดีก็ไม่ต้องหวังผลตอบแทนครับ ให้ไปเลย สิ่งที่เราอยากให้ ให้แล้วเรามีความสุข เราเป็นผู้ให้ครับ สิ่งที่คุณให้นั้น มันจะย้อนกลับหาคุณร้อยเท่าพันเท่า ครับ สิ่งดีๆเหล่านี้ครับ ก็มาบอกกล่าว ขอบคุณ เอฟ ซี และขอบคุณเพื่อนๆ เพื่อนพ้องพี่น้องนักรบด้วย ที่ไปเป็นกำลังใจให้กันในวันทหารผ่านศึกที่สาม ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันอย่างหนาแน่น ครับ เงินผดุงเกียรติครับ รอท่านอยู่ข้างหน้าแล้ว อีกแค่เอื้อม ครับ ความฝันของพวกเราก็จะถึงจริง เพราะตอนนี้ประชาชนทั่วประเทศให้การสนับสนุนร่างพรบอันนี้ เพื่อให้ผ่านมาเป็นงบประมาณ เพื่อมาใช้จ่ายให้กับทหารผ่านศึกผู้ยากไร้ และเอาไปช่วยเหลือครอบครัวได้อีกหลายร้อยชีวิต ครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับน้ำใจของพวกท่านครับ ครับสวัสดีครับวันที่สามกุมภาพันธ์นี้ เป็นวันทหารผ่านศึก ร่วมกันรำลึกนึกถึงเหล่าวีรชนผู้กล้านักรบที่สละชีพเพื่อชาติเหล่านั้นครับ รักพวกเราไม่ต้องเปรียบเสมือนญาติ แต่ขอรำลึกถึงพวกเราบ้างก็ยังดี